ที บิท ที บิทคอยน์ วัน วันอังคารที่เจ็ดเดือนกันยายนปีสองห้าหกสี่นะครับ มันเกิด สัญญาณลงแล้วนะครับ ตอนนี้แนวรับแรกอยู่ที่ สี่หมื่น ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าหลุดลงไปตรงนี้ จะไปแนวรับต่อไปก็คือ สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย กราฟมันขึ้นขึ้นขึ้นด้วย Elliott Wave Elliott Wave แล้วมันก็ไป Elliott Wave นะครับ กราฟขึ้นด้วย Elliott Wave นะครับ นี่นะครับ หนึ่ง ขาสอง ขาสาม แล้วมาขาสี่ ตอนนี้มัน แล้วก็ขึ้นไปที่ขาห้า ตอนนี้แนวรับที่สำคัญก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าหลุด สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญ ก็จะไปที่ สี่หมื่นสองพัน เหรียญนะครับ อ่า สรุปวัน อังคารที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่ บิตคอยน์ เกิดสัญญาณลง นะครับ คือมันขึ้น ขึ้นตั้งแต่ มันขึ้น มันขึ้นตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันขึ้นที่ Elliott Wave หนึ่ง ห้าขา หนึ่ง ขาสอง ขาสาม ขาสี่ ขาห้า แล้วมันก็ลงมาที่ แนวรับ ขาสี่นะครับ ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันหลุด สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญ แนวรับต่อไปก็จะอยู่ที่ อ่า ประมาณ อ่า สี่หมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเล่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ drop มาที่ time time frame time frame เอช สี่ นะครับ time frame เอช สี่ รอห้าทุ่มก่อนนะครับ รอห้าทุ่ม ถ้าเกิดมัน รอห้าทุ่ม เดี๋ยวผมจะใส่เส้น อ่า เส้น moving average อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งแล้วหนึ่งร้อย แล้วก็ ไอ้เส้นเส้นจุดที่สำคัญก็คือเส้นเส้นนี้นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับสองศูนย์ศูนย์ อ่า ตอนนี้มันติดอยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยของ ของ Time Frame เอช สี่ นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ Time Frame เอช สี่ นะครับ ราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถ้าหลุดลงไปก็อยู่จะลงไปที่ สี่หมื่นหกพัน นะครับ แต่ถ้าหลุดลงไปอีกนะครับ มันก็จะหลุดไปที่ สี่หมื่นสองพัน เลยนะครับ เนี่ย สี่หมื่นสองพัน นะครับ คือตอนนี้อย่าเล่นขึ้นนะครับ อย่าไปสวนเทรนนะครับ เพราะมันขึ้นด้วยด้วย Elliott Elliott Wave นะครับ ขึ้นด้วย Elliott Wave และตอนนี้โดยมีแนวรับที่สำคัญก็คือ สี่หมื่นเก้าพัน ถ้าหลุด สี่หมื่นเก้าพัน ก็อาจจะไปไปออกที่ สี่หมื่นหกพัน แล้วก็ออกแล้วก็ออกไปแล้วอาจจะลงไปที่ต่อที่ สี่หมื่นสองพัน ตอนนี้ห้า ห้าอย่าเพื่อนๆอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นขึ้นนะครับ ตอนนี้อย่าเล่นขึ้นนะครับ